ลูก1เดือนขึ้นไปไม่ค่อยถ่ายเลยค่ะแม่อาทิตย์หนึ่งถ่ายทีแต่อาการน้องปกติดีนะคะแบบนี้คุณแม่ต้องกังวลอะไรไหมคะเรื่องของการขับถ่ายของลูกนั้นเมื่อลูกอายุ1เดือนหรือว่า2เดือนขึ้นไปนะคะเราก็จะเจอการขับถ่ายของลูกที่เปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าเราต้องมาดูว่าลูกคุณแม่นะคะกินนมแม่ล้วนหรือว่ากินนมผงล้วนหรือว่ากินทั้งนมแม่แล้วก็นมผงนะกรณีน้องเด็กนะคะที่กินนมแม่ล้วนเราอาจจะเจอ2แบบก็คือว่า1ลูกยังคงถ่ายทุกวันอยู่นะกับอีกกรณีนึงก็คือว่าลูกไม่ได้ถ่ายทุกวันแล้วนานๆหลายวันถ่ายทีสูงสุดคือ20วันที่ไม่ถ่ายแต่หากอาการลูกปกติดีกินได้รับได้สบายดีผายลมนิดหน่อยนะคะไม่ได้มีอาการนะคะร้องไห้งอแงท้องอืดโตตึงอะไรใดๆคุณแม่สามารถช่วยลูกได้4วิธีนั่นก็คือ1นะคะคุณแม่ให้ลูกกินนมแม่ส่วนหน้าเนื่องจากนมแม่ส่วนหน้ามีน้ำตาลแลคโตสช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้2คุณแม่ไปกินผักผลไม้ช่วยลูกด้วยนะคะ3คือนวดท้องเป็นรูปตัวอยู่คว่ำให้กับลูกนะคะ4คือทำท่าเขาชิดพุงนะคะแล้วก็ทำท่าปั่นจักรยานในอากาศและส่วนน้องเด็กนะคะที่กินนมผงถ้าลูกคุณแม่กินนมผงสูตรนั้นถูกนะคะน้องก็จะ 2-3 วันถ่ายทีนะคะหรือว่าอาทิตย์นึงถ่าย 2-3 ครั้งนะคะลักษณะอึก็คือนิ่มดีอาการของลูกก็คือปกติค่ะส่วนเด็กที่กินทั้งนมแม่แล้วก็นมผงควบคู่กันนะคะส่วนใหญ่นมแม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรถ้าในส่วนของเด็กที่กินนมผงนะคะแล้วมีอาการคือแบบท้องผูกถ่ายแข็งนะคะถ่ายเป็นเม็ดกระสุนคุณแม่ต้องกลับไปเช็คนะคะว่าชงนมถูกหรือเปล่าชงเข้มไปไหมหรือว่าสูตรนมผงนั้นไม่ถูกกับลูกก็จะต้องเปลี่ยนนะ